นี่ค่ะ อันนี้ท่าสวยนะคะ หมาบอกว่านี่คือท่าสวยการนอนของน้องหมาที่สวยและเซ็กซี่ จากน้องมะตูม <laughs> แล้วเราก็ไปดูท่าสวยของน้องมะขามอีกแล้ว น้องมะขามบอกว่าวันนี้ฉันเรียบร้อยอะ ฉันหูยังเจ็บอยู่ ฉันเรียบร้อยนะคะ ฉันจะเรียบร้อย ส่วนน้องนมสดบอกว่าโอ๊ยวันนี้ฉันนอนเป็นคุณนายจ้ะ ฉันเรียบร้อยนะคะ สามท่านะคะนี่ค่ะ แต่หมามีความจริงใจ หมาไม่จังไร หมาไม่หิวเงิน ไม่เห็นแก่เงินมากกว่าศีลธรรมนะคะ ฝากไว้ให้คิดด้วย คนเราอะจะทำดีทำชั่ว วันนี้คุณอาจไม่ได้รับแต่อีกไม่นานหรอกมันมาทุกรูปแบบ ไม่ว่าคนใกล้ตัวเจ็บป่วย เสียเงินเสียทองหรือพบกับวิบัติภัย นี่คือเรื่องจริง เศรษฐีหมื่นล้านร้อยล้านยังต้องหนีคุก ยังต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆ ก็ดูเอาตัวอย่าง พระเจ้าที่ทำเลวทำเหี้ยผลสุดท้ายก็คุกนะคะ เพราะฉะนั้นคนทำเคยเลวเคยทำผิดมาแล้ว ถ้าคิดดีทำดีได้ แต่ยังเจออสรพิษเข้ามาคุกคามตลอดมันก็ไม่ไหวนะ ขอให้ฟ้าดินเป็นพยานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยทำให้คนใจบาปนะคะ ในโซเชียลที่ทำไม่ดีกับเรามีอันเป็นไปด้วยเถิดสาธุ สาธุเทวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก คนไหนที่ไม่ซื่อนะคะ ไม่ซื่อไม่รักษาสัจจะไม่รักษาคำพูดนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทำให้เขามีอันเป็นไปด้วยเถิดนะคะ อย่าให้เขาได้โชคดีแบบนี้อีกต่อไปนะคะส่วนเราไม่จำเป็นต้องเข้าวัดเราก็จะนี่แหละค่ะ เราอยู่สงบของเราได้ แต่เปรตมันยังละลานไม่หยุด ก็คิดว่าเดี๋ยวคิดว่าจะเอาความดีชนะความชั่วนะคะ เพราะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะ เราก็จะดูอยู่เงียบๆว่าเปรตกลับไปคบกันเปรตเดรัจฉานที่ทำให้โซเชียลกลุ่มนี้มีแต่เรื่องแต่ราวเปรตเสียเงินทุกสิ่งทุกอย่างแต่เปรตก็เนรคุณตัวเองเนาะเราดีดตัวออกมาค่ะ เรายังเหลือกัลยาณมิตรดีๆ ถึงจะน้อยแต่ก็มีความสุขดีกว่าฝูงเปรตทั้งฝูงนะเสียเวลาเสียเงิน เสียสุขภาพจิต แต่กัลยาณมิตรที่เหลือนี่จะขัดเกลาจิตใจเราให้เราพยายามอดทนนะคะ FC เราจะทำตัวให้ได้อย่างน้องหมาคือปล่อยวางนะคะ แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็งับมันและกัดให้ตายห่านะคะ เราต้องจัดการมันอีกทีหนึ่งถ้าให้โอกาสแล้วทำทุกอย่างแล้วมันยังเดรัจฉานกับเรานะคะ คนเรามันก็มีขีดจำกัด มีความอดทนบอกอุ๊ยมาแล้วนี่เสียงมอเตอร์ไซค์ผ่านทางนู้นน้องหมาไปนี่ค่ะ สัญชาตญาณของหมาเราก็เหมือนกันค่ะ ถ้าไม่โดนคุกคามหรืออะไรก่อน เราจะไม่ทำร้ายใคร สัญชาตญาณของหมาและคนเหมือนกัน มันก็ต้องปกป้องสิทธิ์ของมันนะคะ อยู่ในดงเปรตเมื่อไหร่เปรตพวกนี้จะสิ้นซากคงยากค่ะ เพราะว่าคำว่าเงินนะคะ พวกนี้ร้อนเงินตายไปก็ขอให้เงินเผาปากมันในปากนะคะ ให้มันตายอย่างไม่เป็นธรรมชาติ ตายอย่างผิดธรรมชาตินะคะ สาธุ